มาย ภาคภูมิ เผยวินาทีรถชนยืนยันเฟียร์ไม่ได้เมาแล้วขับ มาย ภาคภูมิเปิดใจถึงช่วงเวลาเกิดเหตุเฟียร์ ฐิติทิพย์ขับรถเสียหลักชนแบริเออร์เสียชีวิตยืนยันไม่ได้เมาหรือทะเลาะกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดของการทางพิเศษแสดงให้เห็นช่วงวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุกับรถยนต์ของเฟียร์ ฐิติทิพย์หรือบันนี่เฟียร์เบื้องต้นพบว่ารถคันดังกล่าวมีลักษณะขับส่ายไปมาอยู่ที่เลนกลางถนนด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่รถจะเสียหลักชนขอบแบริเออร์ขณะที่คืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์บรรยากาศสวดอภิธรรมศพที่วัดเทพลีลายังคงมีญาติและเพื่อนสนิทในวงการนางแบบเดินทางมาร่วมงานศพของเฟียร์ ฐิติทิพย์อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับมายภาคภูมิเพื่อนชายคนสนิทที่เดินทางมาร่วมงานด้วยพร้อมกับชี้แจงกับสื่อมวลชนเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนช่วงเกิดเหตุยืนยันว่าแฟนสาวไม่ได้มึนเมาหรือทะเลาะกันแต่อย่างใดมายภาคภูมิเปิดเผยว่าช่วงเวลาเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่ตนกับแฟนสาวได้ออกมาจากร้านอาหารย่านเกษตรนวมินทร์เพื่อจะเดินทางกลับบ้านยอมรับว่าตัวเองดื่มแอลกอฮอล์กับเพื่อนแต่แฟนสาวไม่ได้ดื่มแค่มานั่งรอและขับรถพากลับบ้านเท่านั้นขณะเกิดเหตุแฟนสาวเป็นคนขับรถส่วนตนนั่งอยู่ข้างคนขับและคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยกันทั้งคู่ระหว่างที่ขับรถไปตามเส้นทางด่วนฉลองรัชช่วงที่ตนกำลังมองขึ้นไปบนฟ้านึกคิดถึงเนื้อเพลงที่กำลังแต่งอยู่จู่ๆรถก็เกิดเสียหลักด้านหน้าฝั่งขวาเฉี่ยวไปชนแท่งแบริเออร์ขอบทางก่อนที่รถจะหมุนไปกระแทกฝั่งซ้ายอีกเป็นลักษณะสองจังหวะแฟนหนุ่มของนางแบบสาวยังเล่าอีกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากหลังเกิดเหตุตนเอื้อมมือไปปลดเข็มขัดนิรภัยให้แฟนสาวก่อนจะลงจากรถพลเมืองดีเข้ามาช่วยอุ้มแฟนสาวออกจากรถเพราะเกรงว่ารถจะตกลงจากสะพานเบื้องต้นแฟนสาวบอกแค่ว่าอาจจะอาเจียนและเริ่มเบลอตอบคำถามไม่ได้ทั้งนี้มายภาคภูมิยืนยันว่าแฟนสาวไม่ได้มึนเมาระหว่างขับรถยังมีสติดีและขับรถไปตามทางที่คุ้นเคยอีกทั้งไม่ได้มีปากเสียงกันระหว่างเดินทางตามข่าวลือส่วนขวดเครื่องดื่มที่พบอยู่ในรถเป็นเพียงขวดเก่าที่ไม่ได้นำไปทิ้งนอกจากนี้มายภาคภูมิยังบอกว่าจากที่สังเกตพฤติกรรมของแฟนสาวเมื่อ สองสาม วันก่อนมักมีอาการเหม่อลอยระหว่างขับรถเคยตักเตือนไปแล้วกระทั่งเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น